ขั้นตอนของการเราใส่ ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นนะครับทุเรียนสี่ปีนะของบริษัท ปุ๋ยของ เจ เอ็น ซี นะครับเนี่ยหกสามสามนะครับเราใส่ประมาณต้นโลครึ่งนะทุเรียนประมาณสี่ปีนะครับ ดูนะครับดู ดูสีปุ๋ยนะครับ นี่ครับสีปุ๋ยนะครับเม็ดสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชั่งดูก่อนประมาณสักโลครึ่งนะครับต้นหนึ่งประมาณโลครึ่งนะครับ ขนาดไหนนะครับ เนี่ยขนาดนี้นะครับต้นนี้ประมาณทุเรียนสี่ปีนะครับโลครึ่ง และนี้สูตรสองนะครับใช้บำรุงลูกนะครับ ใส่ประมาณยี่สิบวันครั้งนะครั้งละสองกิโลนะครับบำรุงลูกแต่นี้เราจะใส่บำรุงต้นก่อนนะครับ พอใช่ไหม ผมผมต้องบอก นะครับเนี่ยเราจะเริ่มใส่กันนี่ต้นนี้เป็นทุเรียน หลงลับแลนะครับเดี๋ยวเราใส่ประมาณ โลครึ่งนะครับใส่โลครึ่งครับ นะครับเราใส่ประมาณโลครึ่งเองนะครับทุเรียนสี่ปีนะครับ ครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น มูซันคิงนะครับมูซันคิงครับ นะครับอันนี้เราใส่ประมาณสามลูกนะมันเป็นมันเป็นต้นคู่กันนะครับ ตอนนี้เรามาใส่อีกสองต้นนะครับเรามาใส่นะครับ นี่ต้นนี้เป็น พวงมณีนะครับ เป็นพวงมณีนะครับที่เราใส่ประมาณโลครึ่งนะครับ เป็นพวงมณีนะครับ อ่าตัวนี้เป็นสาลิกานะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ประมาณโลครึ่งนะครับรอบของโลครึ่ง มันกำลังจะแตกยอดเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่เป็นสาลิกานะครับสาลิกา ครับ สาลิกานะครับ ประมาณโลครึ่งนะครับ เนี่ยอยู่ก็นะครับนี่เราแล้วเราก็ใส่ สลับกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับของสวนศรีนครที่เราทำนะครับแล้วก็ ของ จี เอ็น ซี นะครับสลับกันนะครับเนี่ยใส่ แล้วก็ใส่หัวเชื้อได้มากทุกๆเดือนนะครับเนี่ยต้นเนี่ยไม่โรคอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเราก็แนะนำกันต่อนะครับอันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ